Do B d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 o.
แจ้งเตือนไว้ก่อนเดี๋ยวลืมกันไง ยังคงเป็นเกมที่หลายๆ คนตั้งตารอครับสำหรับเกม tarisland เกม mmorpg ที่คนรอเล่นกันเยอะมาก คือแค่ข่าวเปิดตัวนะครับ แล้วก็ช่วง closed beta เนี่ย ก็ติดอันดับการ stream นะครับ ใน Twitch นั่นเองนะครับผม หลายคนบ่นว่าเมื่อไหร่จะเปิดสักทีวะ เออผมก็อยากรู้เหมือนกัน <laughs> แต่ของดีมันต้องรอหน่อยอะนะ เกมนี้จะเปิดให้บริการนะครับ ทั้งในมือถือและ พี ซี สามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มกันได้เลย กราฟิกครับค่อนข้างสบายตา แต่ว่าก็ยัง clean แล้วก็สวยครับ ที่เขาทำให้ clean ครับ เพราะเขาอยากให้มันดูสวยงามครับ เวลาเราเล่นทั้ง สอง แพลตฟอร์มนั่นเอง และนี่ก็เป็นภาพจากมือถือครับ เป็นไง ยังสวยอยู่ เยี่ยม และสำหรับใครที่ยังไม่ได้รู้จักเกมนี้นะครับ สนใจแต่ว่ายังไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับเกมนะครับ วันนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เรามารู้จักเกมนี้เพื่อเตรียมตัวตอนมันเปิดเกมกันเลยครับ หนึ่ง ภาพรวม เกมนี้เป็นเกมที่สำรวจโลกได้กว้างใหญ่ไพศาลมากๆ แบบมันแบบเบลอเบล่าทุกคน มีนอนให้ขี่ด้วยนะ กระโดดพุ่งได้ด้วยดิ มี quest และเนื้อเรื่องที่น่าตื่นเต้นเหมือนเราได้เล่นไปด้วยแล้วก็ดูหนังไปด้วยครับสำหรับผู้เล่นลิงลิงอย่างเราๆนะครับ หรือไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนเลย เขามีระบบ tutorial ด้วยจ้า ในตัวเกมมีทั้งระบบ พี วี อี ตีมอนลงดันลง raid นะครับ แล้วก็ระบบ พี เค ด้วย ซึ่งก็คือสู้กับผู้เล่นนั่นเอง โดยระบบ พี เค เราสามารถเข้าไปได้ด้วยการคุยกับ เอ็น พี ซี ครับ เพื่อเข้าโหมด พี เค นั่นเองครับ จุดสำคัญของเกมนี้เลยเป็นเกมที่แฟร์มากๆครับ ไม่ใช่ Pay to win นะครับ เหมือนเกม mmorpg ทั่วไป เช่น ของในร้านที่เราเติมเงินซื้อนะครับ จะทำให้เราแค่ดูดีดูแซ่บขึ้นเฉยๆ แต่ไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นนะ ความแฟร์นี้อยู่ในระบบทั้งหมดของเกมครับ รวมไปถึงระบบ Life Skill ด้วย ก็คืออาชีพรองนั่นเองครับ เติมเงินไม่สามารถทำให้ Life Skill เก่งขึ้น เพราะว่ามันส่งผลต่อการซื้อขายของครับ ได้จาก Life Skill นั่นเอง Skill Life Skill ให้เลือกหลากหลายมากครับ ไม่ว่าจะเป็นทำอาหาร เย็บผ้า craft เพชร ปรุงยา คือแล้วแต่เราเลยครับ จะพูดถึงเกม mmorpg ไหนที่มีความ balance tarisland ต้องติดอันดับแน่นอนครับ มีระบบภาษาไทยรองรับด้วย ดังนั้นใครไม่เก่งภาษาอังกฤษไม่ต้อง worry เลยครับ นี่ไม่ต้อง worry ทำไปพูดภาษาอังกฤษ <laughs> สอง อาชีพ เกมนี้มีอาชีพถึง เก้า อาชีพหรือ เก้า คลาสด้วยกันครับ ซึ่งแต่ละคลาสนะครับจะแบ่งสายออกเป็นอีก สอง สายด้วยกัน มาดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้าง หนึ่ง Paladin โคตรละ tank tank แบบเพียวๆ อึดมากๆ แต่ต้องแลกมาด้วยจุดด้อยก็คือทำ damage ได้ค่อนข้างน้อยครับ แล้วก็ตีช้าครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึงก็คือเรามีค้อนประจำกายครับ เหมือนเทพทออย่างนี้นะ เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ต้องการ feel แบบว่า ทุกคนมาหลบอยู่ข้างหลังฉัน แบบฉันจะปกป้องเธอเองอย่างเงี้ย Paladin จะมี สอง สายด้วยกันครับก็คือค้อนโล่นะครับ อันนี้ก็จะมีความแทงทนทายาทนะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือค้อน สอง มือครับ คือทุบแหลกมี damage มากขึ้น ส อง Barbarian หรือนักสู้คนเถื่อน เป็นแท้งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่อึดหรือมี skill หลอกล่อได้เท่ากับ Paladin ครับ เป็นแท้งที่มี damage ดีที่สุดใน สาม สายอาชีพแท้งมีทั้งสายน้ำแข็งที่เป็น tank pure ๆครับ และสายสายฟ้าที่เป็น damage เพิ่มขึ้นมา แท้งได้ครับ แต่ว่ามี damage ด้วย ส่วนตัวครับชอบสายน้ำแข็งครับ เพราะมีความแบบเอลซ่าล่ำบึกดีครับ จริงๆแล้วผมชอบ class Barbarian มากครับ เพราะมันเล่นไม่ยากแล้วก็มันดีด้วยครับ ซึ่งผมเคยทำไกด์เร็วๆใน TikTok ไว้ด้วยนะ ถ้าใครอยากเล่นตามก็ดูไกด์ตามนี้ได้เลยครับ โดยอาชีพนี้จะเหมือน tank ดี พี เอส ครับ โดยจะแบ่งเป็น สอง สายคือ Thunder จะเป็นสาย balance และ Frozen เป็นสายเทคนิคที่มี debuff buff และ damage แบบ dot เริ่มที่สาย Thunder ครับ talent แนะนำครับก็จะเป็น Strength Combo แล้วก็ Omni Cooldown ครับผม Type Stone State แนะนำจะเป็นตัวนี้ครับ ส่วน Ultimate Ability จะแนะนำเป็น สาม ตัวนี้เลยครับ Emblem แนะนำจะเป็น ห้า ตัวนี้ ส่วน Combo แนะนำเนี่ยจะเป็นลำดับตามนี้ครับ Combo ครับ บึบบึบบึบอือบึบ นี่ครับ เฮ้ย เฮ้ย เท่ละ combo ตัวละ สายที่ สอง Frozen talent แนะนำจะเป็น Stamina Guarding แล้วก็ Cooldown ครับ Inscribed Stone State แนะนำจะเป็นตัวนี้ครับ Ultimate Ability แนะนำจะเป็น สี่ ตัวนี้ครับ ส่วน Emblem แนะนำจะเป็น ห้า ตัวนี้เลย combo แนะนำเนี่ยจะเป็นลำดับตามนี้ครับ ขวานน้ำแข็งเออเออนี่ เป็นแบบ let it go let it go มาอลังสุดๆ สาย Frozen อะเออ ปิดท้ายด้วยตารางจุดเด่นของแต่ละสายครับผม เพื่อนๆก็สามารถดูได้เลยครับว่าเราชอบเน้นไปที่สายไหนมากกว่า ถัดไปเป็นอาชีพ Warrior หรือนักรบนั่นเองครับ จัดเป็นแท้งสายกลางครับ คือมีความอึดและ damage อยู่ระดับกลางๆ ก็คือ damage ไม่เด่นเท่า Barbarian ครับ แล้วก็อึดไม่เท่ากับ Paladin มีจุดเด่นคือ skill โจมตีหมู่แบบท่าหมุนคล้ายๆเฮลิคอปเตอร์แบบนี้ครับ
Helikopter, helikopter.
เช่นเคยครับ Warrior ก็มี สอง สายเช่นเดียวกันครับ ก็คือดาบโล่จะเป็นแท้งจ๋าๆครับ แล้วก็ดาบคู่นะครับ ก็จะมี damage เพิ่มขึ้นมาครับ ในส่วนต่อไป Ranger หรือนักธนูครับ เป็น ดี พี เอส ที่เก่งมากๆทีเดียวครับ สามารถตีหมู่ได้ตีเดี่ยวได้ครับ เป็น damage ทางกายภาพ เป็นตัวรีด damage ชั้นดีให้กับปาร์ตี้ครับ มี สอง สาย skill ด้วยกันก็คือสายอัญเชิญสัตว์ ซึ่งสามารถอัญเชิญเสือหรือสุนัขล่าเนื้อมาช่วยตีได้ครับ และอีกสายหนึ่งครับคือสายล่าสัตว์หรือที่ผมเรียกว่าสายมั่นยืนยิงครับ คือสายนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องยืนอยู่กับที่ครับและยิง damage ครับ เพราะว่ามันทำให้ damage แรงมากๆ เมื่อเรายืนอยู่ แต่เมื่อเราเคลื่อนที่ยิงครับ damage เราจะลดลงครับผม เน้นยืนนิ่งมั่นๆ แล้วก็ยิงครับเหมือนแคทนิสเอเวอร์ดีนต่อไปครับ Mage หรือนักเวทนั่นเองมี สอง สายด้วยกันก็คือนักเวทไฟแล้วก็นักเวทน้ำแข็งครับ สายไฟเนี่ยจะเป็นสายสแปมครับ ยิ่งสแปมเยอะทำ damage ได้สูงครับ และสายเวทน้ำแข็งครับจะเป็นสายเก็บแต้มครับ โดยเราเก็บแต้มจากเวทน้ำเราเพื่อทำ damage น้ำแข็งอีกทีหนึ่งนั่นเอง จุดเด่นที่มีมากกว่า Ranger นะครับก็คือนักเวทจะเน้นไปที่ skill หมู่หรือ เอ โอ อี ครับ เวลาเจอมอนเยอะๆนะครับ การมี Mage เนี่ยก็คืออุ่นใจ มากๆครับแต่ single target ก็จะน้อยลงนะครับผม ต่อไปครับ Shadow Swordsman ครับ นี่ชื่ออาชีพเวอร์มากครับ แบ่งเป็นสายพิษครับ แล้วก็สายตีสะสม damage ครับ สายพิษก็คือทำให้ติดพิษครับ สายสะสม damage ครับ ยิ่งตีเยอะนะครับ ก็ damage ก็จะยิ่งเยอะนั่นเองครับ เข้าใจง่ายๆเลย ตัวนี้จะต่างจาก Ranger แล้วก็ Mage ครับ เพราะจะทำ damage ระยะใกล้ครับ แต่ต้องระวังครับ เพราะว่า damage แรงจริงครับ แต่จุดอ่อนก็คือบาง ไปดูในส่วนของสาย support กันบ้างครับ Priest นักบวชครับ คิดถึงการ heal คิดถึง Priest ครับ แต่ว่าเกมนี้ครับแบ่งเป็น สอง สาย ก็คือจะเป็นสาย heal ฉ่ำๆนะครับทำ damage ช่วยได้บ้างนะครับผม และอีกสายหนึ่งนะครับก็คือสายโจมตีครับ แล้วเราจะ heal ได้นิดหน่อยนั่นเอง ต่อไปเป็นส่วนของ Bard หรือนักกวีครับ อันนี้ก็สามารถ heal ได้เหมือนกันครับ แต่จะเด่นกว่า Priest ตรงที่ว่าจะมี buff ที่เด่นกว่า Priest นั่นเองครับ Priest เขา Priest เขาจะเน้น heal เป็นหลักนะครับผม โดยนักกวีเนี่ยจะแบ่งเป็น สอง สายเช่นเดียวกันก็คือสายเน้น heal buff นะครับ แล้วก็สายโจมตีแล้วก็ heal ได้นิดหน่อยนั่นเอง อาชีพสุดท้ายครับ หมอผีหรือ Phantom Priest นั่นเองครับ สามารถเรียกวิญญาณออกมาช่วย heal และโจมตีได้ครับ มีจุดเด่นคือสามารถทำ damage หมู่แล้วก็ damage เดี่ยวได้ดีครับ แต่จะเป็น damage เวทนะไม่เหมือนกับ Ranger ครับ แบ่งเป็น สอง สายเช่นเดียวกันก็คือสาย heal และสายดูดวิญญาณครับ จะเรียกร่างแยกวิญญาณมาช่วยโจมตีได้ ในส่วนถัดไปครับมาดูที่ skill กันบ้าง เกมนี้หลักๆแบ่งออกเป็น skill class ครับแล้วก็ skill ulti ครับ โดย skill class เนี่ยก็คือใช้ในการ combo เป็นหลักครับ ส่วน skill ulti เนี่ยจะมีให้เราเลือกอย่างหลากหลายมากเลยนะ แต่สามารถใช้ได้ประมาณ สอง อันเท่านั้นเองนะครับ และอย่างที่บอกนะครับเกมนี้แต่ละอาชีพมี สอง สาย แต่ไม่ใช่เลือกแล้วเลือกเลยนะครับคุณผู้ชม ข้อดีของเกม Tarisland นะครับก็คือเราสามารถสลับสายได้ตลอดเวลา ยกเว้นตอนกำลังสู้อยู่นะ อันนี้ไม่ได้นะครับคุณผู้ชม การลง dungeon มีการลงดันแบบ ห้า คนและ สิบ คนครับ หรือที่เราเรียกว่าลง raid นั่นเอง ความสนุกของเกมนี้ก็คือ dungeon มีเยอะและหลากหลายมากๆครับบอสก็มีหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นคุณลุงต้นไม้ปลาฉลามมังกร ใหญ่ไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างครับของดันหลาย ๆ อันที่เราต้องใช้เทคนิคครับ อย่างดันนี้ครับเป็นดัน สิบ คนนั่นเองครับมอนจะแห่มาทางเดียวคุณผู้ชม เราควรจะต้องไปยืนจุด spawn ของมอนครับเพื่อให้มอนกระจุกอยู่ตรงแค่หน้าประตูเท่านั้นเพราะถ้าเรายืนมาไกลๆครับมอนจะกระจายเป็นวงกว้างทำให้เราเคลียร์มอนได้ช้านั่นเอง หรือบอสตัวนี้ครับชอบเรียกคลื่นน้ำครับโดยเราและปาร์ตี้ครับต้องไปยืนอยู่ตรงวงน้ำข้างในเพื่อไม่ให้โดน damage นั่นเอง ถ้ามันมากก็จะเป็นเช่นนี้ครับหือทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเท่านี้ไม่ระคายผิว ฉันเป็นแท้งนะ หยุดเอ๊ะ <laughs> สิ้นชีวิต ซึ่งแต่ละ raid แต่ละดันครับ ก็จะมี mechanic ที่ต่างกันที่เราจะต้องจดจำนั่นเองครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับสำหรับเกม Tarisland นะครับ ตื่นเต้นเมื่อไหร่จะเปิดตัวเนี่ย แต่ว่าเราสามารถไป pre-regis กันก่อนได้นะคุณผู้ชม ใครมีคำถามอะไรนะครับ เกี่ยวกับเกมนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ถ้าชื่นชอบกันเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ